ศาสนายุคองค์พระศรีอาริย์ฮอดบ่อนนั้นสมัยเคิงศาสนาพุทธ มนุษย์ในแดนดินสิปวงวินเป็นบาอันว่าโลกากวงเกิดสงครามหมางมุนไผมีบุญจังสิพอเห็นหน้านอพระศรีศาสนายุคองค์พระศรีอาริย์เพิ่นสิให้เฮาปฏิบัติแนวใด เพราะว่ามวลมนุษย์ยุคของเฮาปัจจุบันของเฮานี่ถือได้ว่าโลกของเฮาสับสนวุ่นวายมืดมนอนธการพอสมควรบ่ว่าสิเกิดโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าสิเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆม้างมุนเฮือนซ่านบ้านซองทุกสิ่งทุกอย่างของเฮานะคะนี่ล่ะค่ะในเชิงศาสนาพุทธ เฮาจะต้องเกิดความ คิด แล้วเฮามา พิจารณาในยุคขององค์พระศรีอาริย์เฮ็ดจั่งใด ปัญญาตัวใดที่จะนำพาให้มวลมนุษย์ ออกจากความอดอยากปากหมองออกจากสงคราม ทางจิตวิทยา สงครามต่างๆภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอันวุ่นวายบ่ว่าสิเป็นการเกิดการโจรกรรมเฮือนซ่านบ้านซองการฉกชิงวิ่งปล้น การยิงกันฆ่ากันตายในยุคปัจจุบันของเฮานี่ แทบที่ จะเสียสติกันไปเลยก็ว่าได้ บ่ว่าสิเป็นเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ในยุคตอนนี้ แล้วกินรีสิมา ให้ ทุกๆท่านได้เข้าใจว่ายุคขององค์พระศรีอาริย์ ยุคของเพิ่นเนี่ยสิให้เฮาปฏิบัติแบบใดนะคะจังสิเอิ้นว่า ยุคขององค์พระศรีอาริย์ในมีแนวทางการปฏิบัติแบบใดเอาง่ายๆเลยนะคะ คือเฮาฮู้มาคือเฮาเรียนรู้คือเฮาศึกษามานั่นละแนวการปฏิบัติของเพิ่นหนึ่งเลยค่ะหนึ่งก็คือเพิ่นให้เฮาปฏิบัติศีลห้า ศีลห้า ว่าตั้งแต่เฮามีกายกับจิตเฮาปฏิบัติอยู่ไสก็ได้เพราะว่าศีลเนี่ยล่ะค่ะคือบุญกุศลที่เฮาจะต้องนำมาปฏิบัติตัวปฏิบัติตนของเฮาให้เกิดบุญเกิดกุศลก่อนเอิ้นว่าโตของเฮาเนี่ยเป็นตัวบุญ ยุคขององค์พระศรีอาริย์เพิ่นจะให้เฮามองเห็น ตัวบาปตัวบุญอยู่กับมนุษย์นะคะบ่ให้แยกออกไปอยู่หม่องอื่น นี่ล่ะค่ะยุคของพระองค์เพิ่นจึงจะให้เฮาถือศีลให้สมบูรณ์ แม่นเฮาถือศีลบ่สมบูรณ์เนี่ยเฮาก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการให้การทานกับพระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนที่สะอาดคำสอนที่บริสุทธิ์จะเป็น เนื้อหน้าบุญที่จะซอยให้เฮาแก้กรรมที่เฮากระทำผิด จากธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้ นี่คือแนวการปฏิบัตินะคะคือให้เฮาถือศีลห้าเอาไว้บ่ให้เฮาไปเบียดเบียนบ่ให้เฮาไปรังแกบ่ให้เฮาทำผิดข้อศีลข้อธรรมเนี่ยกับลูกกับเมียของเฮานะคะบ่ให้สร้างความเดือดร้อน นี่คือยุคของเพิ่นเพิ่นสิสอนเฮาแบบนี้เนี่ยในจิตในใจของเฮาเฮาจะสับไปคิดเคียดแค้นชิงชังอิจฉาริษยาเนี่ยบ่ให้ไปโจรกรรมลักขโมยนะคะในยุคของเฮาเนี่ยสุรายาเสพติดหูว่ามันจะทำให้จิตใจของเฮามันวิปริตแปรปรวนวิปลาสไป เฮากะ ลดน้อยถอยลงไป ยุคนี้เป็นยุคศีลห้าสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ บ่ให้ถือไปมากกว่านี้พระองค์เพิ่นบ่ให้เฮาถือไปมากกว่านี้นะคะแล้วสิ่งใดที่จะทำให้เฮาบรรลุธรรมได้ยิ่งๆนั่นคือยุคของพระองค์เพิ่นจะบ่ให้เฮาถืออาวุธนี่ล่ะค่ะคำว่าถืออาวุธนั่นก็คือถือมูลทรัพย์สมบัติของโลกหรือให้เฮาว่างวัตถุต่างๆวัตถุมงคลเพิ่นก็จะบ่ให้เฮาเอามายึดมาถือเพิ่นให้เฮาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้ถือตัวถูตนของเฮานี่ล่ะเป็นตัวศีลตัวธรรมศีลธรรมสิรักษาเฮาบ่มีหยังที่สิศักดิ์สิทธิ์ เหนือจากคำสอนของพระพุทธองค์ที่สถิตอยู่ในจิตในใจของเฮาธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรม นี่คือศาสนายุคขององค์พระศรีอาริย์คนสิเด่นสิดังสิขลังเฮาจะต้องปฏิบัติโตเฮาบ่แม่นเฮาไปยึดถือวัตถุมงคลสิ่งเหล่านั้นมาว่าขลังมาว่าดีมาว่าเด่นมาว่าดังมาว่าเก่งกว่ามนุษย์ มนุษย์นี่ล่ะ เป็นชาติที่สูงสุดประเสริฐที่สุด ยุคขององค์พระศรีอาริย์เพิ่นจึงจะให้เฮาว่างวัตถุ พระพุทธรูปยุคขององค์พระศรีอาริย์ก็จะบ่มีการสร้างอีกต่อไป แต่สิ่งที่เพิ่นจะให้สร้างเพิ่นสิให้สร้างสิ่งที่มวลมนุษย์อาศัยได้ หรือว่าเรียกได้ว่าปัจจัยสี่ให้มนุษย์มีได้อาศัยได้แต่สิ่งที่มนุษย์เข้าไปอยู่เข้าไปอาศัยบ่ได้เพิ่นจะบ่ให้เฮาสร้าง โบสถ์ถ้าเกิดว่าบ่มี บุคคลหรือผู้ปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติให้ กะถือว่าศาสนายุคองค์พระศรีอาริย์ก็จะบ่มีโบสถ์ในการปฏิบัติ นะคะจะเป็นศาลาการประเรียนที่มีคนเข้าไปปฏิบัติอบรมศีลอบรมธรรมปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม มีได้นะคะบ่ว่าสิเป็นเจดีย์บรรจุนะคะพระบรมสารีริกธาตุบรรจุกระดูกจะบ่มีเพราะหยังศาสนาองค์พระศรีอาริย์เพิ่นจะบ่ให้เฮาถือกระดูก นะคะเพราะว่าเป็นสังขารของโลกเป็นมูลเป็นทรัพย์เป็นสมบัติของโลกเพิ่นจะให้เฮาว่างคืนสู่ธรรมชาติเพราะว่ายุคของพระองค์เพิ่นจะให้เฮาถือธรรมอันสะอาดบริสุทธิ์หรือว่าธรรมปราศจากสังขาร สิ่งที่ใดที่เฮามีความเชื่อที่ผิดๆเฮาก็จะต้องลดละเลิกไปในยุคของพระองค์เพิ่นเฮาจังจะได้เห็นธรรมอันสะอาดอันบริสุทธิ์ปราศจากมลทินจริงๆบ่มีแป้วมีแมงในศาสนาขององค์พระศรีอาริย์นี่แหละค่ะสิ่งที่เฮายึดเฮาตือเฮาถือสิ่งที่ออกนอกโตนอกตนของเฮาสิ่งที่ออกนอกกายจึงบ่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปในยุคขององค์พระศรีอาริย์เพราะเพิ่นจะให้เห็นความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในจิตของมนุษย์เพิ่นจะให้เห็นตัวบุญก็คือตัวของมนุษย์เพิ่นจะให้เห็นตัวศีลตัวธรรมก็จะให้เห็นมนุษย์เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นมนุษย์เห็นพระธรรมก็เห็นมนุษย์ พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสงฆ์ในศาสนายุคขององค์พระศรีอาริย์บ่ใช่เพียงแค่พระสงฆ์ที่เพิ่นปลงผมแล้วห่มเหลืองสงฆ์หมายถึงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ลดละจากโลภจากโกรธจากหลงออกจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์การดำดินบินบนลุยไฟใต้น้ำออกจากแนวการปฏิบัติทรมานร่างกาย ออกจากเกจิอาจารย์ดังบ่ว่าสิเป็นการปลุกเสกเลขยันต์เล่นแร่แปรธาตุสิ่งเหล่านี้จะบ่มีในศาสนายุคขององค์พระศรีอาริย์ถ้าเกิดบุคคลใดสามารถปฏิบัติได้ละสิ่งเหล่านั้นได้ก็ถือว่าเป็นสงฆ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในศาสนา ยุคขององค์พระศรีอาริย์นั่นเองนี่คือสิ่งที่จะให้ยึดให้ถือในยุคขององค์พระศรีอาริย์เพิ่นนะคะนี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นล่ะหลังจากที่เฮาว่างมูลทรัพย์สมบัติของโลกหรือว่าเฮาได้ทำปราศจากสังขารเฮาละเฮาว่างได้แล้วเฮาจะว่างลงไสเฮาจะ ให้ทาน อยู่จุดใดอยู่หม่องใดเนี่ยเมื่อเฮามีศีลมีธรรมแล้วบ่แม่นว่าเฮามีศีลมีธรรมแล้ว เฮาจะอยู่เฉยอยู่เดียวอยู่ดายบ่แม่นยุคขององค์พระศรีอาริย์ต่อจากศีลเพิ่นจะให้เฮาปฏิบัติก็คือเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละยุคขององค์พระศรีอาริย์จึงถือได้ว่าเป็นยุคแห่งความเมตตาธรรมความเมตตาธรรมนี่ล่ะจะเป็นน้ำจิตน้ำใจที่มวลมนุษย์จะได้เสียสละนะคะตุ่มโฮมกันเสียสละเนี่ยการให้การทานก็สิให้ทานลงสู่มวลมนุษย์ ธรรมะเป็นทานเป็นทานอันสูงสุดเหนือธรรมทั้งปวงแล้วธรรมทานในยุคขององค์พระศรีอาริย์เมื่อทรัพย์สมบัติปัจจัยเนี่ย เมื่อเฮาได้ทานทอดออกไปนะคะเพิ่นจึงจะให้มวลมนุษย์ทั้งหลายได้อยู่ได้กินบ่อดบ่อยากบ่อึดบ่อยากสิมีความสุขมีความบริบูรณ์ไปทุกย่อมหยาซึ่งยุคของพระองค์เพิ่นคือยุคนางธรณีบีบน้ำนมคนจะได้อยู่ได้กินยุคของพระโคดมคือยุคนางธรณีบีบมวยผมเอาชนะมารทั้งปวง แต่ในยุคขององค์พระศรีอาริย์นั่นคือยุคนางธรณีบีบน้ำนมมวลมนุษย์จะได้อยู่ได้กินนะคะ ในยุคของเพิ่นเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยกินรีจะมากล่าวในส่วนของนางธรณีบีบน้ำนมในยุคขององค์พระศรีอาริย์เนี่ยเป็นหยังเพิ่นจังบีบน้ำนมแล้ว นางธรณีบีบน้ำนมมาจากไสเป็นจังใดเดี๋ยวกินรีจะกล่าวสู่ฟังในคลิปต่อไปนะคะแต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเอาในเรื่องแนวทางการปฏิบัติซะก่อน1ละศีล5เนี่ย2ก็คือว่างจากวัตถุมูลทรัพย์สมบัติของโลกคืนสู่ธรรมชาติไปสิ่งที่เหลือไว้ก็คือการสร้างมนุษย์แล้วก็สร้างสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ให้มวลมนุษย์ได้อยู่ได้อาศัยได้นอกจากนั้นก็คือบ่มีการสร้างอีกต่อไป ทรัพย์สมบัติจึงจะล้นสู่มวลมนุษย์เกื้อกูลมวลมนุษย์ นี่คือยุคขององค์พระศรีอาริย์แล้วมวลมนุษย์จังสิเกิดปัญญานี่แหละค่ะเมื่อเฮาเกิดสติสติเฮาคิดได้แล้ว นะคะพิจารณาในธรรมคำสอนถึงเหตุของความเป็นไปในธรรมคำสอนแล้วเฮาจึงจะเกิดปัญญาปัญญาตัวใดปัญญาหูจักละปัญญาหูจักว่างว่างสิ่งใด หูแล้วว่าธรรมขององค์พระศรีอาริย์คือธรรมปราศจากสังขารเอาง่ายๆเลย นะคะสิ่งใดที่เป็นสังขารของโลกเฮาก็ฮู้แล้วว่าการว่างวัตถุนี่ก็แม่นมูลทรัพย์สมบัติของโลกคือสิ่งที่กินรีกล่าวในเบื้องต้นไป นะคะเดี๋ยวเฮาจะมาเจาะลึกเจาะรายละเอียดกัน ไปเรื่อยๆนะคะศาสนาของยุคพระศรีอาริย์มีอิหยังที่จะให้เฮาได้ฮู้ได้เห็นเห็นในความเป็นจริง ให้เฮาได้เกิดปัญญาให้เฮาได้พิจารณาเฮาจังจะแตกฉานแล้วกะรู้แจ้งแทงตลอด ในสิ่งที่เฮาเป็นอยู่ในสิ่งที่เฮาปฏิบัติผิดบิดเบือนในศาสนาขององค์พระศรีอาริย์ซึ่งถือปฏิบัติได้ บ่จำกัดกาลแล้วปฏิบัติได้ ทุกชนชั้นวรรณะบ่ว่าผู้สูงผู้ต่ำผู้ดำผู้ขาวนะคะผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยสามารถปฏิบัติได้ นี่คือยุคของพระองค์เพิ่นยุคที่มีสิทธิเท่าเทียมที่เพิ่นว่ายุคเสมอภาพหาบบ่หาบคือหน้ากองไส้นั่นเองนี่ล่ะค่ะยุคขององค์พระศรีอาริย์ 1จึงให้เฮาถือศีลห้าให้สมบูรณ์ 2ให้เฮาว่างวัตถุ สิ่งที่เป็นมูลสมบัติทรัพย์บริวารคืนสู่โลกไปให้คงไว้ตั้งแต่ทำคำสอนแล้วให้เฮานำมาดำรงตนเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำโตให้ดีให้ดังให้เด่นให้ดังก็คือต้องทำโตตนจิตใจของเฮาสิเกิด ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้นะคะแล้วสามารถที่จะเกิดปัญญาแล้วให้เฮาหูจักทำเพื่อให้ทำเพื่อเป็นทานนี่คือยุคขององค์พระศรีอาริย์มวลมนุษย์ทั้งหลายก็จังจะได้มีจิตที่เบิกบานมีจิตที่ผ่องใสมวลมนุษย์สิบ่ได้อดได้อยากอีกต่อไป ความเจริญก้าวหน้าก็สิเกิดขึ้นได้ความสิวิไลความมั่งความมีจังสิเกิดขึ้นได้ในยุคขององค์พระศรีอาริย์ค่ะ ขออนุญาตเบรกไว้เพียงส่ำนี้ก่อนในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิได้มากล่าวในส่วนใดของศาสนาองค์พระศรีอาริย์ค่ะ ติดตามในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ